ขอบคุณมากครับ แต่ผมยืนยันว่ายืนยันนะครับว่าผมไม่ใช่คนหล่อ ผมก็เป็นเพียงแค่ชายคนหนึ่งที่ อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น
เอาไปร้องเพลงเลยพี่
แล้วก็ ปีเตอร์คอปนาเรนดอลครับ
นี่ไงครับ เราถึงเรียกเขาว่าบอส เพราะเขาเป็นบอสจริงๆ โอ้โหกรีดการ์ดมากชอบ
เฮ้ยละครตอนนี้กำลังเรื่องอะไรนะครับ
ใช่ครับแอบรักออนไลน์ผมชอบมากครับตอนนี้พี่แบบกำลังพีคมากเลยพี่พี่เข้าใจ
ฮะ
กำลังกำลังอะไรนะฮะ
ไหมกำลังพีคมากเลยอ่ะกำลังพีคไงพี่
กำลัง
อะไรนะเมื่อกี้ได้ยินว่า
ใช่แอบรักออนไลน์ไง กำลังพีคไงพี่พี่พี่เคยดูไหมเนี่ย
เออ
คือคุณไปพูดคำว่าพีคต่อหน้าพี่เต๋อเงี้ย
เจมส์เจมส์
พี่เต๋อเมื่อกี้พูดคำว่าพีคต่อหน้าพี่อ่ะ
คุณก็พูดอยู่ตอนนี้ครับคุณบอสครับ
เฮ้ยพี่
นี่
พี่เขาเจ็บนะเว้ย
โทษครับพี่โทษ
เออเดี๋ยวเจ็บตรงมึงเนี่ยนะพลอย นี่ มันมีคำว่าเรตติ้งดีฮิตเฮิร์ตอะไรได้หมดเลย
อ๋อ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามพี่เตอร์คำถามหนึ่งได้ไหม
ฮะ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 
ครับ
พี่เตอร์ครับ พี่เป็นไอดอลของผมนะเล่นละครก็เก่ง
ครับ
ร้องเพลงก็เพราะ
ครับ
ดีใจมากที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตเดียวกับพี่ทำยังไงถึงมีลูก
พี่มันจะดีเหรอ
ทำยังไงถึงมีลูกน่ารัก
อ๋อ
คุณโอ้โห
ลามกแล้วเราอ่ะ
หน้าตาก็บ่งบอกอยู่แล้ว
แต่ผมก็เกือบตามแล้วนั่นน่ะ
พี่เกดอยากรู้ไหมล่ะ
อยากครับ
พี่ปีเตอร์เขาวันนั้นผมไปเห็นไปกับแฟนครับสักพักหนึ่งจับมือจับมือ
ครับยังไงครับ
พอแล้วคุณ
กันใช่ไหม
เดี๋ยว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 
เจมส์ โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยไม่ปล่อยยากกว่านี้อ่ะ
เดี๋ยว
ฮะ ทำไมปล่อยยากกว่านี้อ่ะ พี่ปีเตอร์เขาไม่เดินเลย
อย่าเลย
อ๋อไม่เดินเลยใช่ไหมอ๋อเร็วเร็ว
เฮ้ย
นี่ทุกคนตกลงตกลงจะเล่นคอนเสิร์ตกันไหมหรือจะ
ไม่แต่
Talk show กันไปเรื่อยๆ
นั่นน่ะสิ